สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกมรับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาแนะนำกิจกรรมใหม่หน่อยสักนิดหนึ่งนี่เลย Trophy Trophy อะไรนะ Trophy Titan นะครับ มาดูฮะหน้าแลมพาร์ดสมัยแบบยังรออ่ะเออส่วนพาร์แลมพาร์ดเนี่ยผมก็แนะนำนะถ้าใครอยากหากองกลางแบบครบสูตรเลยเนี่ยเนี่ยรอบนี้มาแบบห้าดาวเลยนะแค่ไม่ได้ถนัดสองเท้าอ่ะแล้วดูความเร็วออกตัวดีนะรอบนี้ดีอ่ะคุ้มอ่ะถ้าใครจะแลกนะไม่มีปัญหาแลกไปเถอะนะครับแล้วก็มีภารกิจประจำวันก็พยายามทำเพื่อให้ได้แลมพาร์ดเร็วๆนะแล้วก็ต่อไปครับไอกิจกรรมเคนนี่ดังกิสเนี่ยก็คือทำภารกิจสัปดาห์ที่หนึ่งมันจะมาสามสัปดาห์ก็คือจะได้นักเตะสามตัวนะก็เป็นดังกิสโดโนแวนแล้วก็ดูเด็กนี่เลยสามตัวนี้เลยซึ่งซ่าสามตัวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเอาเข้าทีมอะนะครับเอามาแลกเป็นโรเบโตคาร์ลอสฟรีได้เลยก็แค่กดเข้าไปครับแต่เราต้องรอให้ได้ครบสามสัปดาห์ก่อนก็คือสามตัวเนี่ยดูเด็กโดโนแวนแล้วก็ดังกิสนะครับเผื่อใครแบบไม่ได้อยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ยเอาไปแลกได้นะครับส่วนภารกิจเนี่ยเขาก็บอกตามภาษาเลยภารกิจประจำวันทั้งหมดเสร็จห้าครั้งนะครับก็จะมีเวลาหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ไปนะครับก็พยายามทำให้เสร็จเร็วๆก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันขึ้นมาก็อดไปหนึ่งตัวนะแล้วก็อันที่สองเนี่ยชนะแชมเปี้ยนชิพสองครั้งในทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ก็อาจจะเป็น World Cup นะครับก็คือฟุตบอลโลกไอ้หน้าจอแดงๆนะครับแล้วก็หมวด challenge หมวด challenge เนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันเปิดตอนไหนกี่โมงนะครับก็คือเข้าไปเล่นไปก็ชนะแค่สองครั้งก็น่าจะได้แล้วนะครับส่วนชนะแมตช์ พี วี อี นะครับยี่สิบครั้งก็คือภารกิจที่เป็นรูปฟุตบอลที่เล่นกับบอทคล้ายๆ head to head แต่ไม่ได้เล่นกับคนเล่นกับบอทนะครับอันนั้นแหละก็คือทำ quest ทั่วไปอ่ะแต่ถามว่าเอ่อไปเล่น quest ที่เป็นฟุตบอลโลกเนี่ยไม่น่าจะนับนะครับอันนี้ไม่น่าจะนับน่าจะนับแค่อันที่สองเนาะแล้วก็ต่อไปก็เป็นโคเซ่ครับอันนี้จะมาทุกอาทิตย์แหละคิดว่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> รอดูแล้วกันแต่อาทิตย์นี้เป็นโคเซ่นะส่วนโคเซ่แรกดูเหมือนจะไม่ยากนะใช้เงินยี่สิบล้านนะครับแล้วก็ใช้นักเตะหนึ่งร้อยสิบนะครับตัวฟรีตัวไม่ฟรีก็ได้แลกได้หมดอ่ะกดผิดอีกนะครับไม่ยากไม่ยากอันนี้เผื่อใครแบบสนใจนะแต่ถามว่าโคเซ่ดีไหมแลกดีไหมนี่เลย stat ดีมากสองเท้าสี่ดาวความเร็วดีนะครับเรื่องมงใช้ได้กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเอาไว้มงเลยแต่ข้อเสียคือหลอดพลังงานไม่เยอะนะครับอาจจะต้องมีสำรองในการเล่นหรือจะเล่นสองตัวแทนก็ได้คือพยายามส่งโคเซ่ไปหม่งก็พอเนาะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองดูว่าเราอยากแลกหรือเปล่าส่วนมาที่เมนูรางวัลประจำวันนะครับอันนี้ก็แค่มารับฟรีๆเลยครับถ้าดวงดีก็ได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดไปเลยไม่มีหรอกยากของฟรีอ่ะกดรับไปเถอะเอาไปว่ากดรับไปเถอะนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมไม่น่ามีอะไรมากนะครับคิดว่าน่าจะส่งท้ายอะไรสักอย่างนี่แหละมั้งนะคอมเมนต์กันมาว่าส่งท้ายอะไร <laughs> แล้วก็มาดูร้านค้านิดนึงแล้วกันเผื่อคนที่กำลังยังเติมได้อยู่นะครับ อยากจะเติมนะ มาที่ Trophy Titan นะ แล้วก็มาดูแพ็คนี้ครับที่มันให้เพชร พันสองร้อยห้าสิบ หมายถึงว่าใช้เพชรสองร้อยห้าสิบ มามาสุ่มนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะบอกว่าการันตี สิบ ครั้งนะฮะ อันนี้พิเศษหน่อยนะ ถ้าใครกดไป สิบ ครั้งแล้วเนี่ย ก็จะการันตี หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลย ถ้าดวงดีก็ได้เยอะนะครับ อันนี้ก็คือ แต่ว่าถ้ากดครั้งแรกถึงครั้งที่เก้าเนี่ยก็อาจจะได้พวกแบบ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือแบบได้น้อยๆอ่ะ เออ ได้น้อยๆเนี่ยเนี่ยที่มันสุ่มแบบ เออ ได้เงินน้อยๆ แล้วก็นักเตะร้อยหกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าพอ กดครั้งที่สิบเนี่ย มันการันตีแน่นอนว่าน้องต้องได้ร้อยสิบขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็เผื่อแนะนำนะ เผื่อใครอยากเติมลองลุ้นดูนะครับ ส่วนแพ็คทั่วไปก็คงเป็นแพ็ค ultra อยู่แล้วที่มันคุ้มนะ เนี่ย แบบ สองพันห้าร้อย หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ นะ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Trophy Titan นะครับ ถ้าใครงงอีกก็ ดูซ้ำได้นะครับ นะ ไม่ต้องห่วง ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ